สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มาแต่งหน้าลุค Working woman ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ลุคนี้แต่งง่ายใช้เวลาไม่นานค่ะ เริ่มแรกนะคะจะใช้ Primer ตัวนี้ค่ะ เป็น Make up Forever นะคะ ลงไปค่ะบริเวณที่รูขุมขนกว้างนะคะ มันจะทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยดูเล็กลงค่ะ แล้วก็ช่วยให้เมคอัพติดทนมากยิ่งขึ้น ถัดมานะคะใช้ YSL ค่ะ ตัวนี้เป็นรองพื้นที่รักมากๆเลย ตัวนี้นะคะ All Hours ค่ะ เบอร์ BD40 จะกดแค่ปั๊มเดียวนะคะ แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้ tap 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 ค่ะ แล้วก็ทาลงไปค่ะ ให้ทั่วผิวหน้าเหมือนทาสีเลย ปาดปาดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เกลี่ยเขาค่ะ เกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะ ก็ไม่ต้องเกลี่ยแรงมากนะคะ จากนั้นค่ะก็จะใช้ฟองน้ำเนี่ยในการกดๆให้เขาเซ็ตตัวนะคะ คือพิมพ์ไม่ได้แบบลงเป็น full coverage นะคะ ไม่งั้นมันจะหนักหน้ามากๆแล้วเราก็จะใช้ฟองน้ำนะคะ ในการกดกดกดตบตบตบแบบนี้เลยค่ะ การกดแบบนี้นะคะจะทำให้หน้าเนี่ยมันช้าลงนะคะ แล้วก็เมคอัพติดผิวดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ขอทาลิปก่อนค่ะ ตัวนี้เป็น Dior นะคะ Lip Glow ค่ะ ทาให้ปากเนี่ยชุ่มชื้นค่ะ ถัดมาค่ะ จะทา Primer นะคะ อันนี้เป็น Essence I Love Stage สีเนื้อแบบนี้นะคะ การใช้ Eye Primer เนี่ยจะทำให้หนังตาของเราไม่มันนะคะ แล้วก็ Eye Shadow ติดทนค่ะ เซตทุกสิ่งทุกอย่างบนใบหน้านะคะ ด้วยจองแซมูนค่ะ ตัวนี้เป็น Skin Noodle Pack นะคะ สี Clear Light เป็นแป้งที่พิมพ์ชอบมาก คุมมันดีมากๆเลยค่ะ เขียนคิ้วกันนะคะ เป็นคิ้วฝุ่น ตัวนี้เป็น Benefit ค่ะ Foolproof Eyebrow Powder เขียนลงไปเลย แปรงที่ใช้เป็น Zoeva นะคะ แปรงอันนี้ก็ดีมากๆ ใช้สะดวกสุดๆ Eyeshadow ค่ะ ใช้เป็นของ Morphe นะคะ อันนี้ Palette 35F ลงสีเนื้อนะคะ เป็น Transition Color ค่ะ แล้วก็ใช้สีออก Copper นะคะ ดูแบบเป็นสีสังกะสีหน่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าลุคนี้พิมอยากให้มันดูเล่นแสงนะคะ ตกกระทบมาแล้วเนี่ยจะได้ดูแบบสวยฉ่ำ ทาลงไปนะคะที่หางตาค่ะ ก็เกลี่ยๆเขานะคะ เกลี่ยไปเลยหลังจากที่ลงสี glitter ไปเมื่อกี้นะคะ พิมจะใช้ Huda Beauty Nude Medium Palette ตัวนี้นะคะ จิ้มสีชมพูค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูแบบตุ่นๆ matte ๆนะคะ ทาลงไปที่หางตาล่างค่ะ จากนั้นนะคะจะใช้สีมุก shimmer ค่ะ ประกายวาวๆแบบนี้นะคะ ทาไปที่หัวตาแล้วก็กลางตานั่นเองค่ะ จะแบบทาใต้ตาเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็น Dolly Eyes เขียนอายไลเนอร์กันนะคะ วันนี้จะเป็นอายไลเนอร์ของ Nessie Choice ค่ะ อันนี้นะคะเขียนง่ายมากๆ เส้นดำแล้วก็สามารถเป็นกาวในตัวได้ด้วยค่ะ ก็คือกรีดอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาขนตาปลอมมาวางได้เลย เขาจะเป็นอายไลเนอร์ที่แบบมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ติดทนมากๆ วิธีการเขียนอายไลเนอร์นะคะ ก็วิงหางไปเลยค่ะ เขียนมาถึงหางตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากไปค่ะ วิงขึ้นมานะคะ ให้ตาของเราเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ติดขนตาปลอมนะคะ ก็ใช้แหนบของบอกต่อ แล้วก็ขนตาปลอมเนี่ยเป็นของ Nessie Choice นะคะ ติดลงไปที่ตาของเราได้เลย ปัดแก้มกันนะคะ อันนี้เป็น Tarte Big Blush Book นั่นเองค่ะ แล้วก็แปรง Real Technique นะคะ เราจะปัดขึ้นนะคะ ยิ้มแล้วก็ปัดขึ้น ทาลิปกันนะคะ ตัวนี้เป็น Merrez'ca ค่ะ สี Merlot เป็นลิปที่ไม่ได้คาดหวังนะ แต่ว่าสวยมาก แล้วก็ช่วงนี้หยิบมาใช้บ่อยมากเลยค่ะ เกลี่ยๆนิดหน่อยนะคะ ด้วยแปรงก็จะได้ลุคนี้แล้ว ใส่คอนแทคเลนส์กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะ ที่พิมไม่ได้ใส่มานานมาก แต่ว่าโอ๊ยมาหยิบมาก็ดูสวยดีฉ่ำๆ complete look ด้วยการปัดมาสคาร่านะคะ ปัดที่ขนตาล่างค่ะ ตั้งกระจกไว้นะคะ แล้วก็มองไปได้เลย ถัดมานะคะ เพิ่มความ glow ให้ใบหน้าค่ะ อันนี้เป็น Tarte นะคะ แต่ว่าพิมเอามาใส่ในตลับของ Make Up Forever เพราะว่ามันจะได้หยิบใช้ง่ายๆ คือมันดีนะ มันสามารถแบบพกพาไปไหนมาไหนได้ ไล่ตรงสันจมูกกระจับปากคางนะคะ แล้วก็โหนกแก้ม โหนกคิ้ว เพิ่มความ glow ให้เรานั่นเอง ใครที่รู้สึกว่ามันยัง glow ไม่พอนะคะ ก็เติมเข้าไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ finish look นะคะ เป็นลุคสาวออฟฟิศ ดูแบบนาง AE นาง marketing นางน่าเชื่อถือนะคะ ลุคนี้เนี่ยถ้าเป็นสาวผิวสีจะแต่งขึ้นมากๆเลย แต่ว่าเอาจริงๆลุคนี้ไม่ว่าจะสีผิวไหนก็สวยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ